พวกเราผมจิตอาสานะครับ มาทำอาทำอาหารแจกฟรีวันแม่แห่งชาติ พร้อมให้บริการรับส่งฟรีครับ ครับ พี่นก ครับผมพชานนท์พี่หมูครับ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก
มันคือเรื่องจริงที่ทำแล้วไม่สุกก็จะเปิด
ทำความดีถวายแม่ของแผ่นดิน บริการรับส่งฟรีรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ครับ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก จุดเนี่ยมาจำไม่ได้ด่างอะผู้คุมจุดนะ
ก็ว่าอยู่
ด่างผู้คุมจุดสอนอพระราชวังเราก็มาขวัญใจ
นี่หัวหน้าจุดเลยแล้วเนี่ยหัวหน้าคนนี้ หัวหน้าจุดเลย
<laughs>
เออ
นานเลย รักษาตัวยังไม่ดีไง ช่วงหลังง่ายผมมีมีชื่ออยู่แล้ว ไว้